ปลาช่อนบินครับ นี่ครับ มันอยู่ชายคลองนี่ครับ ตีเลาะๆมีตัวไม่รอดครับ Hunter ZX สีเหลืองเต็มคำครับ เนี่ยมันอยู่ตามในชายกอหญ้าในชายบัวนี่ครับ ตีเลาะๆเคาะๆเบาๆครับ มีตัวไม่รอดครับ Hunter ZX ชายหญ้าทีเด็ดครับ ตีเลาะๆอย่างเงี้ยครับชายหญ้าครับ มีตัวไม่รอดครับ หมายสวยๆครับ หมายคลองครับคลองยาวเลยครับ